ครับผมนายธีรชัยรักจันทร์วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันครับทำลาบหมู เมนูของเราวันนี้คือลาบหมู ก่อนอื่นเรามาแนะนำวัตถุดิบก่อนครับ อันนี้คือหมูครับ มีผักมีมะนาว มีข้าวคั่ว มีเกลือ มีพริก แล้วก็น้ำปลาครับขั้นตอนแรกคือรวนหมูก่อนครับ เอาหมูต้มในน้ำเดือด โอ เค แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ รอให้มันสุก สำหรับการรวนหมูก็เสร็จแล้ว ไปวิธีต่อไปครับ ก่อนอื่นเราปรุงใส่เกลือลงไปก่อนครับ ใส่เกลือลงไป เกลือเอานิดนึง ครับ แล้วก็คลุก ใส่เกลือนิดนึง ครับแล้วก็ตามด้วยพริก ไปตามพริกก่อน พริกเยอะๆเลยเผ็ดๆแล้วก็มะนาวครับ ต่อไปมะนาวครับเอาบีบมะนาวลงไป เอาเยอะๆเลยมะนาว แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็คน แล้ว ก็ น้ำปลานิดนึง ก็ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วปุ๊บ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผักครับ ขั้นตอนสุดท้ายชู นี่เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ พอแล้ว